สวัสดีครับ วันนี้ก็ ขอเปลี่ยนบรรยากาศเป็น คอลเลคชัน ฟุตบอลทีมชาติไทยกันดีกว่า จะบอกว่า มาแล้ว ว้าว ออกมาให้ แกะดูสิ แกะดูสิ อื้อหือ ติดเทปมา โอเคแล้ว เริ่มจากอะไรก่อนดีอ่ะ นี่ดีกว่า ตุ๊กตา พี่ช้างทีมชาติไทยครับตาใหม่ เอฟ เอ Thailand แล้วก็ มีอะไรอีก ลืม กระเป๋าสะพาย <coughs> กระเป๋าสะพายน่าตาทีมชาติไทยทำไมนี่ ผมว่าเท่ดีนะ แล้วก็ นี่ เป็นไงวะ บอกว่านี่คือ ทาง เออเป็นธงอ่ะ โคตรเท่ ธงทีมชาติไทยกับเกาหลี ไม่ใช่พระจีนว่าใช่ ธงเชียร์เนาะนัดนัดทีมชาติไทยกับเกาหลีนะครับ ซึ่งเราไปแบบไปแบ่งแต้มมาได้มาหนึ่งแต้มที่โซล ขอที่ลึกแล้วกันเนาะ แต่มันแค่ด้านเดียวเลยนะ ก็โอเค ที่ลึกที่ลึก เก็บเป็นที่ระลึกที่ระทึก แล้วก็นี้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในไอเทมเด็ดเหมือนกัน อันนี้ ไม่ ผ้าพันคอเชียร์ทีมชาติไทย ไทยแลนด์โอ้โหช้างดุดันมาก อ่าปรัน <laughs> สองด้าน อีกด้านเขียนว่าช้างศึก สุดยอด นี่ อันนี้ โอ้โห พลาดไม่ได้ฮะ ลายเส้น ฟุตบอลทีมชาติไทยนะ พีระดลมะ เบอร์แปด เบอร์เก้านี่ใครวะ อดิศักดิ์เหรอ ธีรศักดิ์ ธีรศิลป์ หรือเปล่าวะ สิบสี่ นี่เซ็นใครอ่ะ เดี๋ยวเซ็นกี่คนนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนเองเหรอ อ้าวไม่ได้เซ็นกันทุกคนเหรอ เอ้า นี่เซ็นทั้งทีม โถอุตส่าห์ซื้อมา นี่เซ็นทั้งทีม ธีรศักดิ์มะ ธีรศักดิ์แหละ เหรอ โถเรานึกว่าเซ็นกันทุกคน มีคนหนึ่งเนี่ย หวาย เสียใจจัง อืม มาลุ้นนี่กันดีกว่า อันเนี้ย อ้าว มีแถมไหมเหรอ นิโคลัส มิเคลสัน อ๋อ นี่เขาแถมให้เหรอ เออ นี่ นี่ ตัวเด็ดเลย แต่ว่า ไหนดูสิน่ามีอะไร คือ มารอลุ้นกันดีกว่า ไว้ด้านหลังเหรอ เอเลียสดอล เอเลียสดอลไปแล้ว ปฏิวัติคำไหม เท่เป็นการ์ดแข็งด้วยนะไม่ใช่แบบกระดาษนะ มา ฮึบ พรรษาเหมวิบูลย์ ต่อกันเลยดีกว่าครับ ใครนะ นิโคลัสมิเกลสัน อ้าว แล้วได้นี่มาด้วย ไม่รู้ สุปโชค เจ้าเช็คของเรา จะได้การลายเซ็นไหม สารัชอยู่เย็น ดีนะถือว่าออกแบบดี ต่อเลยดีกว่า ธีรทรบุญมาทัน มา ชนาทิพย์ครับ ชนาทิพย์แจ่ม ต่อดีกว่าฮึบ วรเทพ ป้อมพันธ์ จะมีลายเซ็นไหมนะ สุพรัตน์เหมือนตา มาสุดท้ายแล้วเหรอ กฤษดากาแมน ไม่มีลายเซ็นฮะ วาย โอ้ Each pack Chance to obtain exclusive all rare authentic card ฮ่า ไม่ได้ ทั้ง exclusive card หรือลายเซ็นแต่เราก็ซื้อลายเซ็นมาแล้วแหละ <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้แพ็กเกจเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะไอเทมตอนนี้มันลดราคานะ แฟนๆทีมชาติไทยอยากซื้อก็ไป หามาได้นะครับ นี่ผมซื้อลูกบอลลูกเล็กมานะครับรู้สึกว่าตอนแรกผมคิดว่าจะมีลายเซ็นทั้งทีม มีอยู่แค่นี้ โอ้โห ผิดหวังมากลูกบอลผิดหวังจริง ก็ประมาณนี้ครับไปหาซื้อมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ขอเพิ่มเติมหน่อยครับก็คือว่าผมไปดูรายละเอียดแล้วแหละ ถ้าเป็นลูกเล็กเนี่ยห้าคน โถ่เอ้ยลูกนี้ซื้อลูกใหญ่มาเป็นลูกขนาดฟุตบอลจริงดีกว่าเป็นขนาดเล็กแบบ สวยดีไง น่ารักน่ารัก พลาดงั้นก็ต้องขอโทษในการ ผิดพลาดที่อัดไปนะครับผม ก็จริงๆแล้วมันก็แค่ห้าคนนะลูกเล็กนะแต่ลูกใหญ่ไม่แน่ใจซึ่งมันขายหมดแล้วอะ อาจจะครบมั้งคิดว่านะโอเคครับประมาณนี้ครับ สำหรับความผิดพลาดที่ไม่อ่านให้ละเอียดแล้วก็ พูดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ